นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะ ไม่เป็นอะไร สวัสดีค่ะ อ้าววันนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องรูปสี่เหลี่ยม ก่อนอื่น ก่อนจะขึ้นเนื้อหาบทเรียนนะลูกนะ มาทำท่าเบนยิมกันก่อน อ่ะทีนี้เอามือขึ้นมาสองข้าง ทั้งซ้ายและขวาไม่ต้องโชว์ขนาดจักรแล้ขนาดนั้น อ่ะทีนี้เราจะแปลงร่างให้มัน ฝั่งขวาให้เป็นเลขศูนย์ ไหนลองทำดูซิฝั่งขวาให้เป็นเลขศูนย์รู้จักฝั่งซ้ายฝั่งขวาไหม ขวาให้เป็นศูนย์ฝั่งซ้ายให้เป็นเลขหนึ่ง อ่ะทีนี้ ถ้าคุณครูนับหนึ่งถึงสามมันต้องแปลงร่างมันต้องสลับกัน ศูนย์ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งต้องเป็นศูนย์ อ่ะหนึ่งสองสามสลับ ไหนใครไม่สลับอ่ะหนึ่งสองสามสลับ ได้ไหม อ่ะสลับเร็วๆดูซิ ได้ไหมใครไม่ได้ยกมือ ต้องมีประสาทสัมผัสที่ดี ท่าที่หนึ่งผ่านไปผ่อนคลายขึ้นไหม ไม่เครียดกว่าเดิม อ่ะทีนี้ มาท่าที่สอง เอามือซ้ายจับ จมูกไว้เอาซ้ายจับจมูก มือขวาจับหู ไม่ใช่แบบนั้นสลับกันแบบนี้ เออไขว้กันคุณครูพูดผิดอ่ะไขว้กันไว้ อ่ะทีนี้ ได้หรือยังใครยังไม่อยู่ท่าเตรียม ท่านครูนับหนึ่งถึงสามแสดงว่า ฝั่งที่จับหูต้องไปจับจมูก ฝั่งจับจมูกต้องไปจับหูนะลูกสลับกันอ่ะหนึ่งสองสามเปลี่ยน หนึ่งสองสามเปลี่ยน หนึ่งสองสามเปลี่ยน บางคนอยู่บางคนอยู่แต่กับหูอะไรไม่รู้ อ่ะหนึ่งสองสามเปลี่ยน หนึ่งสองสามเปลี่ยน เอาหันไปดูเพื่อนคนข้างๆดูสิ เอาหันหน้าเข้ากันอ่ะหนึ่งสองสามเปลี่ยน ดูดูดูเพื่อนทีนี้ เปลี่ยนไหมมันมือมันอยู่ยังไง มือเพื่อนอยู่ยังไง อ่ะทีนี้ พร้อมหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วหันหน้ามาบนกระดาน อ่าสำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องรูปสี่เหลี่ยม ง่ายมาก ง่ายไหม ง่ายยังไงล่ะยังไม่เรียนเลยเรียนแล้วค่อยว่าง่ายอ่ะทีนี้รูปสี่เหลี่ยมชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง รูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างลูกใครตอบได้ จัตุรัส อันไหนอีก
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปู
ขนมเปียกปูน <laughs>
หมู ข้าว
มีกี่รูปสี่เหลี่ยมมีกี่ชนิด
มีหกชนิด
ใครได้เจ็ด สี่เหลี่ยมใดๆอันนี้เรียนมาตั้งแต่ป .สี่ แล้วใช่ไหมป .ห้า ก็มาเพิ่มเติมอีกอ่าทีนี้ ตอบได้แต่ยังไม่รู้รายละเอียดว่าสี่เหลี่ยมอะไรมันเป็นยังไง คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังอ่าทีนี้รูปแรก ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะดูซิมีกี่รูป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกรูปใช่ไหมลูกอ่ามาดูกันมีอะไรบ้าง อันแรก สี่เหลี่ยม ทำไมรู้ล่ะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันเขาบอกมาแบบนี้แสดงว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า ในรูปอาจจะดูไม่ชัด นี่คุณครูทำสื่อมาด้วยเป็นแบบนี้ แสดงว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงไหม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเอง อ่าทีนี้ต่อไป มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เมื่อกี้มุมทุกมุมเป็นมุมฉากไหม แล้วก็ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกัน สี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมจัตุ รัสหรือพูดง่ายๆก็คือด้านทั้งสี่มันยาวเท่ากันแล้วก็มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนี่ ใครดูไม่ออกก็เป็นจัตุรัส ดูออกไหม อันนี้ภาพจริง อ่าทีนี้ รูปต่อไป ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วก็ด้านตรงข้ามขนานกันมุมเป็นมุมฉากไหม ไม่เป็นมุมฉากเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรลูก รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมอะไร
ขนมเปียก
เฉลย รูปสี่เหลี่ยม รูป ในหลักเฉลย ขนมเปียกปูน ใช่ไหม อ่าเขาบอกว่าว่าอะไรด้านทุกด้านยาวเท่ากันไหม อันนี้มันเป็นรูปเหมือนลูกว่าวนะลูก ใช่แต่มันยาวเท่ากันเฉยๆอ่ะทีนี้ ด้านตรงข้ามขนานกันไหมอ่ะดูภาพของครูก็ได้จะได้ไม่งง อันนี้เขาทำมาแบบนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้คุณครูพลิกให้มันมาแบบนี้ ด้านตรงข้าม ขนานกันมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากจำได้ไหมอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอ่านไปกี่รูปแล้ว สามรูป อะไรบ้าง สี่เหลี่ยม ผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียก เออ เก่งจริงเลย อ่ะทีนี้รูปต่อไป ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกัน สี่เหลี่ยมอะไรลูก สี่เหลี่ยม ด้านขนาน อันนี้จะเหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไหม คล้ายๆเนาะ ใครงงยกมือ ใครงงเวลาเจอสี่เหลี่ยมด้านขนานกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้ว แยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นอันไหน ยกมือ เออ สี่เหลี่ยมอ่ะคุณครูจะบอกให้ สี่เหลี่ยมด้านขนาน มันจะมี ขนานกันจะมีกี่คู่ สองคู่ แต่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะขนานกันกี่คู่เหมือนกัน สองคู่เหมือนกัน แต่สี่ด้าน อันนี้สองคู่สองด้าน เข้าใจหรือยัง มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากเหมือนกัน อ่ะทีนี้ต่อไปสี่เหลี่ยมอะไรลูก มีด้านตรงข้ามขนานกันเพียงหนึ่งคู่ สี่เหลี่ยมคางหมู แบบนี้ แบบนี้สี่เหลี่ยมคางหมูไหม ไม่เหมือนในตัวอย่างเลย อันนี้ได้ไหมสี่เหลี่ยมคางหมู ได้เนาะ แต่ไม่เหมือนในรูปภาพ ไม่ใช่จำแต่รูปภาพไปนะลูก แล้วก็เวลาไปเจอจริงๆ มันเป็นรูปร่างอื่นแล้วก็ตอบไม่ได้ สี่เหลี่ยมคางหมู ขนานกันเพียงคู่เดียว อ่ะต่อไป เหลืออะไร อันนี้สี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมรูป รูปว่าว รูปอะไร รูปว่าว เขาบอกว่ายังไง มีมุมอยู่ตรงข้ามเท่ากัน เห็นไหม เห็นมุมไหม เห็นไหมมุมเนี่ย นี่ไง ตรงข้ามยาวเท่ากันหนึ่งคู่ แล้วก็ด้านที่อยู่ติดกันคือด้านไหน ด้านนี้ แล้วก็ด้าน ด้านไหนติดกัน เออ ด้านนี้ ยาวเท่ากันใช่ไหมลูก สองคู่ เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยม รูปว่าว ใช่ไหม อ่า ทีนี้ มารูปสี่เหลี่ยม ต่อไป มีด้านทุกด้านยาวไม่เท่ากัน มุมทุกมุมกลางไม่เท่ากันด้วย เอ๊ะ สี่เหลี่ยมอะไรนะ สี่เหลี่ยมอะไรนะ เอาตอบดังๆ
สี่เหลี่ยมได้ไม่เท่า
สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่ามีคำตอบอื่นไหมลูก
สี่เหลี่ยมไม่ได้
หรือสี่เหลี่ยมใดๆนั่นเองใช่ไหม มาดูกันใช่หรือไม่ใช่ ไม่มาอ่านี่ อันนี้สื่อคุณครูทำมา อันนี้ ด้านไม่เท่ากันทั้งหมดเลย ทั้งสี่ด้าน แล้วก็มุมก็กลางไม่เท่ากันด้วยใช่ไหม รูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ต่อไป ทดสอบความเข้าใจ คุณครูอธิบายเข้าใจไหมลูก เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ใครเข้าใจยกมือ ใครไม่เข้าใจเลย เข้าใจก็ต้องตอบได้ อ่ะทีนี้ สามแถวใช่ไหม เอาตัวแทนกลุ่มละแถว อ่ะยืนขึ้น แล้วออกมาข้างหน้าเลย จะให้ตอบคำถามมาตอบได้ไหม มา ส่งตัวแทนออกมา มาเร็วๆ เออ ก็ได้ อ่ะปรบมือให้เพื่อน อ่ะทีนี้ ครูจะเป็นคนจับให้ ครูจะเป็นคนจับให้แล้วก็ให้เพื่อนบอกว่ามีลักษณะเป็นยังไง เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร โอเคไหมลูก อ่ะคนแรก รับไป อันนี้รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
จัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
ถูกไหมลูก ถูก ถูกแค่นี้มันไม่ถูกนะ ต้องบอกลักษณะด้วยมันเป็นยังไงอ่ะลักษณะมันเป็นยังไงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากแล้วก็ มีด้านขนานกันสองคู่ มีแกนสมมาตรสี่ด้านสี่แกน
อ่าทีนี้ ถูกไหมลูก ถูก แถมตอบมาเยอะกว่าคุณครูสอนอีกอ่ะปรบมือให้เพื่อน อ่า คนต่อไป ดูหน้าคนก่อน อ้าว ถือไว้ อ่ะกลุ่มสุดท้ายถือไว้ ให้คิดไว้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร อ่ะ คนที่สอง พร้อมหรือยัง อ่ะชูขึ้นให้เพื่อนดูด้วย เพื่อนข้างในรู้หรือยังลูกว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไร อ่ะเงียบไว้ อ่ะ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
อ่ะโชว์รูปด้วย ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่คะ ขนมเปียกปูนเนาะ อ้าว ลักษณะด้านเป็นยังไง
มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มีด้านขนานกันอยู่สองคู่ ไม่มีแกนสมมาตร
ตอบแกนสมมาตรมาด้วย ถูกไหมลูก ที่เพื่อนตอบมาถูกไหมคะ ถูก เอาปรบมือให้เพื่อน อ่ะคนสุดท้ายแล้ว ยากที่สุดเลย ครูเลือกให้ยากมาก อ่ะโชว์ให้เพื่อนดูก่อนว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไร ดูออกไหมข้างในรู้หรือยัง โอ้โห มีแต่คนเก่งๆห้องนี้ อ่าทีนี้คุณครูจะถามเพื่อนให้เพื่อนตอบว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ
มีลักษณะด้านเป็นยังไงคะ
มีด้านขนานกันเพียงด้านเดียว มีขนานกันเพียงคู่เดียวค่ะ
ถูกไหม ถูกค่ะ ถูกปรบมือให้เพื่อน อ่ะทีนี้ อันนี้เป็นอาสาสมัคร ขอบคุณมากค่ะ เข้าไปข้างในได้ อ่ะทีนี้ รู้แต่อาสาสมัครหรือเปล่า ใครจะหลับ อ่ะปรบมือห้าครั้ง ปรบมือสองครั้ง นานแสดงว่ายังมีคนไม่ ยังไม่อะไรอยู่ บางคนจะหลับแล้วปรบมือห้าครั้งปรบแค่สองครั้งก็พอ อ่าทีนี้ต่อไป ทบทวนความเข้าใจอีกนิดนึง ก็นั่นแหละคุณครูถามสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนให้ตอบมาก่อนว่ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากไหม เป็น ใช่ไหม ใช่ ต่อไปอะไรอีกของคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้า
มีด้านขนานกันอยู่สอง
อะไรอีก
มีมีแกนสมมาตรมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน
ต่อไปมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันไหมสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็อะไรอีกลูก ยาวเท่ากันด้วยแล้วก็ขนานกันด้วยใช่ไหมอันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอามามองมาบนหน้ากระดานก่อน ต่อไปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำไมคุณเฉลยเนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาบอกว่ายังไงมุมทุกมุมเป็นมุมฉากใช่ไหมแล้วก็
ด้านยาวเท่ากัน
ยาวเท่ากันทั้งสี่ด้านเลย อะไรอีก
ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน อยู่ติดกันยาวเท่ากัน
อ่าต่อไปขนมเปียกปูนเป็นยังไง ควรจะไปกาตรงไหนอ่าพูดมาสิ ขนมเปียกปูน
ด้านทุกด้านยาว
ยาวเท่ากันครูเฉลยให้เราก็อ่านตาม <laughs> ใช่ไหม อะไรอีก ด้านทุกด้านยาวเท่ากันแล้วก็อะไรอีกลูก
ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน
แล้วก็ขนานกันกี่คู่ กี่คู่ถ้านับเป็นคู่กี่คู่ สองคู่ อะไรอีก หมดแล้ว อ่าทีนี้ ด้านขนาน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันไหม เท่ากัน แล้วก็อะไรอีก ขนานกันด้วย ยาวเท่ากัน แล้วก็ขนานกันด้วย ต่อไปคางหมู มีอันเดียวคือ ด้านตรงข้ามขนานกันเพียงหนึ่งคู่ ใครจะหลับแล้ว อ่าทีนี้ต่อไปรูปสุดท้าย มุมที่อยู่ตรงข้ามลูกว่าวใช่ไหมลูกมุมที่อยู่ตรงข้าม เป็นยังไงกัน เท่ากัน หรือขนานกันเพียงคู่เดียวนั่นเองใช่ไหม ใครยังไม่เข้าใจที่ผ่านมาที่เรียนมาที่สอนมา ใครเข้าใจแล้วยกมือ ใครจะหลับยกมือ อ้าวทีนี้ เข้าใจแล้วเนาะ อ่าทีนี้ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดลูก ส่งวันไหน พรุ่งนี้ ส่งในคาบหรือว่าส่งทำเป็นการบ้าน มันเยอะอยู่เนาะ ทำในคาบก่อนถ้าไม่เสร็จก็เป็นการบ้าน อ่าทำทำในแบบฝึกหัดลูก ทำแบบฝึกหัด